สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามารู้จักกับราคาของใช้นะครับ สินค้าบริโภคนะครับที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ อันนี้ก็คือวาซาบิสดนะครับ อันนี้คือหัววาซาบินะครับ ที่เขายังไม่ได้บดมานะครับพี่น้อง ถ่ายมาให้ชมเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ ราคาไข่ไก่ก็จะอยู่ที่ร้อยกว่าเยนนะครับ ถึงสองร้อยกว่าเยนนะครับ เป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นโซนของขนมปังนะครับ ราคาขนมปังก็จะอยู่ที่ แปดสิบ กว่าเยนนะครับ ถึงประมาณสองร้อยกว่าเยนนิดๆนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆประมาณสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้มาหนึ่งห่อใหญ่นะครับ ในราคาสองร้อยเยนนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโซนของสินค้าไทยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลานะครับ เครื่องแกงนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ สี่ร้อยกว่าเยนนะครับ ห้าร้อยกว่าเยนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีน้ำกะปิ น้ำจิ้มก็มีนะครับ พวกซอส สามร้อยกว่าเยน น้ำส้มสายชูนะครับ ซอสปรุงรสต่างๆนะครับ สองร้อยกว่าเยนนะครับ นี่เลยครับ มีหลากหลายนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ สินค้าไทย นี่นะครับ มีทั้งน้ำหวานนะครับ ผลไม้กระป๋องนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ต่างๆนานานะครับ พวกนมก็มี ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าบาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ พริกแห้งของเราก็มีนะครับ มีถุงเล็กถุงใหญ่นะครับ สามร้อย กว่าเยนถึง พัน กว่าเยนนะครับ ราคาเป็นเงินบ้านเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กว่าบาทนะครับ มะละกอก็มีนะครับ มะละกอก็มีหลายขนาดนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ราคา สามร้อย กว่าเยนนะครับ ถึง หกร้อย กว่าเยนนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนื้อวัวนะครับ หนึ่งกล่องก็ สองร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ หนึ่งแพ็คเล็กนะครับ สิบ ฟองนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นขิงนะครับ หัวขิงนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ มะนาวนะครับ ห้า ลูก อยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ บรอกโคลีนะครับ หนึ่งหัวก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ เนื้อหมูหั่นชิ้น หนึ่งแพ็คนะครับ ในราคา เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ นี่เนื้อวัวนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ปลาซาบะนะครับ หั่น สามชิ้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท น่องไก่นะครับ หนึ่งแพ็ค แปด ชิ้นนะครับ ราคา หกสิบหก บาทนะครับ เนื้อบดนะครับ หนึ่งแพ็คก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ กล้วย สี่ ลูก อยู่ที่ประมาณราคา สามสิบห้า บาทนะครับ ต่อด้วยผักบุ้งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผักบุ้งบ้านเรานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เยนนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับ ใบกระเพรานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เยนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ โอ้ ห่อใหญ่มาก ถั่วพลูนะครับ ถั่วพลู ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง บาทนะครับ กระชายนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เยนนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม บาทนะครับ ต่อมาเป็นคะน้านะครับ โอ้โห สองต้น บอกเลยว่าแพงมากนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด เยนนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ ผักชีลาวนะครับ หนึ่งห่อนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ มะกอกสดแช่แข็งนะครับ หนึ่งแพ็คก็เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ถั่วฝักยาว หนึ่งห่อ สองร้อยเก้าสิบแปด เยน เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ถือว่าแพงมากๆครับท่านผู้ชม มะละกอ หนึ่งลูกนะครับ วันนี้ได้มาในราคา สามร้อยเก้าสิบแปด เยนนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บาท ประมาณนี้นะครับ อืม นานๆได้กินทีนะครับ เอามาเยอะเลยครับวันนี้ ได้มาสามลูกครับ หอมแดงใหญ่ เจ็ดสิบหก บาท ประมาณนี้นะครับ หอมหัวใหญ่ ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ แครอทหนึ่งถุงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ มะเขือเปราะนะครับ ของบ้านเรานะครับ หนึ่งถุงก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ลูกชิ้นแช่แข็งนะครับ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทต่อถุงนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ปลากระป๋องนะครับ หนึ่งแพ็คใหญ่นะครับ สิบกระป๋องนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ เยน เป็นเงินบ้านเราก็ อยู่ประมาณ หกร้อยสาม บาทประมาณนี้ครับ น้ำปลาร้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท น้ำจิ้มสุกี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท น้ำปลานะครับ ขวดละ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ปิดท้ายด้วยกะทิกระป๋องนะครับ กระป๋องนี้นะครับ สองร้อยสิบแปด เยนนะครับ เป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหก บาทนะครับ